กำลังขับรถกลับบ้านนะคะ ไปซื้อของกินมานะคะ ของกินดิบๆ กับข้าว <laughs> เนื้อ ไก่ หมู <laughs> จำไม่ได้ว่าซื้ออะไรมาบ้าง เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านนะคะ ให้ดูว่าอากาศตอนนี้ไม่หนาวแล้วจ้า มีลมเย็นๆนะ แต่ไม่หนาวแล้วนะคะ หมดฤดูหนาวแล้วเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ ดีใจมากๆเลย จะได้ออกมาข้างนอกอย่างสบายใจนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 3 โมง 40 กว่านาทีนะคะ เห็นรถเยอะแยะบนถนน เอ๊ะมีมอเตอร์ไซค์ด้วย อากาศอุ่นแล้วมอเตอร์ไซค์เริ่มซ่านะคะ เห็นรถเยอะๆแบบนี้เนี่ย เพราะว่าเป็นเวลาเลิกงานนั่นเองนะคะ รถมอเตอร์ไซค์เขามีวิทยุด้วยนะ วิทยุดังกระหึ่มพร้อมๆกับเสียงเครื่องที่ดังฮึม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 เลยนะคะ อุโมงค์ต้นไม้หน้าหมู่บ้านป้าโอ๊ตนี่ยังไม่มีใบออกมานะ แต่เห็นยอดแดงๆแล้วนะจ๊ะ รออีกระยะหนึ่งนะคะ จะกลับมาสีเขียวสดชื่นเหมือนเดิมในฤดูร้อนนะคะ เดี๋ยวถึงบ้านแล้วดูกันว่าวันนี้โบ๊ทซื้ออะไรมาบ้าง วันนี้ค่าเสียหาย 250 เหรียญแน่ ประมาณ 7,000 8,000 นะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านนะว่าได้อะไรบ้าง นี่คือรถไปรษณีย์ที่บ้านป้าโอ๊ตนะคะ เป็นแบบนี้ ต้นไม้หน้าบ้านป้าโอ๊ตนะคะ ก็มียอดแดงๆแล้วนะคะ ของที่ซื้อวันนี้นะคะ เยอะเลย เน้นกล่องใหญ่ๆ แล้วก็มีในรถด้วยนะคะ มีบะหมี่สองแพ็คนะคะ แครกเกอร์ อันนี้คือไส้กรอกนะคะ แล้วก็ชั้นวางของ แล้วก็มีผักหนึ่งหัว แครกเกอร์มิสเตอร์นะคะ ไม่ต้องกินประจำ แล้วก็วันนี้มีราเมนไก่นะคะ แบบไม่เผ็ด อันนี้คือแบบเผ็ดนะคะ ที่กินบ่อย แต่ไม่ได้เผ็ดเยอะนะ เป็นไก่เหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นไก่ดิบนะ น่องไก่ อกไก่ ปีกไก่นะคะ แล้วก็พิซซ่า ขนมต่างๆ ตรงนี้